สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ อานิโมของเราตัวนี้ อ้าวครับหมอ อ้าวจะมานำฝูงสัตว์เราลงจากต้นไม้กันนะครับ อ่ามีตัวอะไรบ้างครับเริ่มจากตัวแรกเลยหมูหมูหมู หมูวิ่งเลยหมูวิ่งเลยเอาหมูไม่วิ่งแล้ววิ่งครับหมูหมูหมูวิ่งนะครับหมูวิ่งนะครับหมูวิ่งนะครับหมูวิ่งล้มไปแล้ว อ๋อกับหมาระเบ้อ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 วิ่งนะครับเอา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 วิ่งไปหมาระเบ้อเอาโอ้โหหมาระเบ้อนี่ลุยครับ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 ลุย แน่ กับอะไรอีกครับ Triceratops เดินลงมาเดินลงมา อ๋อ อ่า เห็นอะไรอีกครับมีเจ้ากระรอก นี่กระรอกของเราก็มาครับเดิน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 กระรอก เอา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  มีอะไรครับหมา Pikachu หมา Pikachu เอ้าล้มไปแล้วเอา เอานี่ดีกว่าครับนี่อีกัวน่ายักษ์ดีกว่า อีกัวน่ายักษ์เดินเลยครับอีกัวน่ายักษ์เดินเลยอีกัวน่ายักษ์เดินเลยครับ ไอ้อะไรอีกครับเป็ดจอมซิ่งตัวนี้ อ่า อ่า อ่ามีอะไรครับไหน มีจระเข้ยักษ์ตัวนี้ไหมครับ เอาเอากระดายตัวนี้ อ้าวไม่วิ่งแล้ว เอา เอาโคดายตัวนี้ไม่วิ่งนะครับ อ๋อมีแมวแมวแมว อ้าวแมวร้องนี่ครับ เย้มีช้างแมมมอ เออเอาฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย